สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านวิเคราะห์เกมลูกหนัง by แจ็คกี้วันนี้ขอเสนอครับช้างศึกทีมชาติไทยโอกาสเข้ารอบต่อไปของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกับโปรแกรมที่เหลืออยู่ ก็สืบเนื่องมาจากว่าทีมชาติไทยของเราเองเนี่ยมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่2รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่3นั่นก็คือรอบ12ทีมสุดท้ายสถานการณ์ณตอนนี้ครับทีมชาติไทยไม่ค่อยจะสู้ดีนะเพราะว่าอยู่ในอันดับที่3ของตารางคะแนน โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียซึ่ง เราพลาดเองใน2แมตช์ก่อนหน้านี้ก็คือการ ไปเยือนและแพ้ให้กับมาเลเซียมา และก็ล่าสุดก็คือ บุกไป เสมอเวียดนามมา 0-0 ทำให้สถานการณ์ของไทยเราเองเนี่ย ตกมาอยู่ในอันดับที่3ของตารางตามหลังจากฝูงของกลุ่มอย่างเวียดนามอยู่ถึง3คะแนนทำให้โอกาสของ เราที่จะ คว้าแชมป์กลุ่มเนี่ยมันน้อยลงไปเนื่องจากว่า โปรแกรมการแข่งขัน3นัดสุดท้ายเนี่ย ถูกจัดให้ไปเล่นที่สนามเป็นกลางซึ่งอยู่ที่ประเทศ UAE ซึ่ง UAE ก็อยู่ในสายของเราและ UAE ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับเพราะว่า UAE ลงเล่นไปแค่4นัดมี6คะแนนนั่นหมายความว่าถ้า UAE ชนะหมดทั้ง4นัด ในรอบแบ่งกลุ่ม รอบนี้เนี่ย UAE ก็จะแซงทุกทีมขึ้นไปและมีโอกาสเป็นไปได้สูงด้วยเพราะเขาเล่นในบ้านทีมชาติไทยเองครับก่อนหน้านี้5นัดครับเก็บได้8คะแนน8คะแนนนี่คือการชนะ2เสมอ2และแพ้1ชนะ2นัดนี่คือการชนะอินโดนีเซียในการไปเยือนแล้วก็ชนะทางด้าน UAE เลยนะในบ้านของเรานี่คือตอนนั้นโมเมนตัมมาทางทีมชาติไทยแล้วแต่เราไปพลาด ใน2แมตช์ต่อมาก็คือการบุกไปเยือน และแพ้ให้กับทางด้านของ มาเลเซียแล้วก็มาเสมอกับเวียดนามนี่คือทำให้ทีมเราเนี่ยชะลอแต้มลงอยู่ที่8แต้ม นั่นก็ทำให้เวียดนามและมาเลเซียแซงขึ้นไปโดยมาเลเซียอยู่อันดับที่2ของกลุ่ม5นัดมี9คะแนนส่วนเวียดนามเนี่ยอยู่อันดับจ่าฝูงของกลุ่มก็คือ5นัด11คะแนน แอดก็เลยมาพูดถึงทีมชาติไทยกับโอกาสที่จะเข้าสู่รอบสุดท้ายของรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนี่ยจะเป็นไปได้บ้างน้อยแค่ไหนก็ต้องดูที่โปรแกรมนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่น แล้วก็ที่อากิระนิชิโนะครับเรียกนักเตะทีมชาติไทยมาทั้งหมด47คนเลยนะใน47คนเนี่ยเป็นผู้เล่นในลีกของประเทศไทยซะส่วนใหญ่ก็คือผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีทั้งทีมแชมป์อย่าง BG United นะครับพวกรองแชมป์อย่างบุรีรัมย์ แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดทรูแบงคอกหรือแม้กระทั่งเชียงรายยูไนเต็ดพวกนี้ติดมาหมดเลยนะรวมไปถึงสมุทรปราการซิตี้แต่ว่าต้องคัดต้องตัดตัวจนเหลือ23คนก่อนส่งชื่อ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ครับในทีมชาติไทยมีการ ติดเชื้อโควิดทั้งนักเตะและก็กลุ่มสตาฟโค้ชทำให้แผนการฝึกซ้อมเนี่ยถูกยกเลิกไปและก็นิชิโนะเองตอนนี้คาดว่าจะเอาทั้ง47คนเนี่ยไปที่ UAE เลยเพื่อคัดกรองในช่วงสุดท้ายก่อนว่าถ้าใครติดเราก็จะคัดออกติดหมายความว่าติดโควิดยังมีเชื้อหรือว่าไม่ผ่านเราสามารถตัดออกได้นะตอนนั้นเลยดีกว่าไปในจำนวน23คนแล้วไปมีติดเชื้ออยู่ที่นู่นเข้าใจไหมแล้วทาง UAE เนี่ย จะไม่ให้ลงสนามนะจะไม่ให้ใช้ผู้เล่นที่มีผลเป็นบวกเนี่ยลงสนามแล้วเราจะเสียโควต้าใน23คนไปนิชิโนะ ก็เลยตัดสินใจละตัดสินใจเมื่อวันก่อนเองว่าจะพาไปทั้ง 47 คน นั่นหมายความว่าทั้ง 47 คนเนี่ยมีโอกาสติด1ใน 23 นะแต่ถ้าใครไม่ติดก็อยู่ร่วมเชียร์เพื่อนร่วมทีมที่ UAE ได้เลย และที่สำคัญเลยก็คือนักเตะที่ไปเล่นต่างแดนอย่างเจชนาธิป ธีราทรบุญมาทันในเจลีกญี่ปุ่นกับ คอนซาโดเรซัปโปโรรวมไปถึงโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและก็ทางด้านของเจ้ากันเองธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรซึ่งเป็น 3 คนที่เล่นต่างประเทศเนี่ยมีชื่อใน 47 คนแรกนะ ส่วนกวินธรรมสัจจานันท์ไม่มีชื่อครับเพราะว่านิชิโนะใช้ผู้รักษาประตูในประเทศไทยที่อยู่ในไทยลีกแล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวจริงอยู่ตลอดนะครับส่วนกวินเนี่ยอยู่โอเอสเวนก็จริงแต่ส่วนมากเป็นตัวสำรองทำให้นิชิโนะไม่เรียกแล้วก็เป็นเรื่องของการเดินทางด้วยซึ่งมันยากเพราะว่าเขาอยู่เบลเยียมการกลับมาร่วมฝึกซ้อมอะไรมันก็จะยากนิชิโนะก็เลยเลือกใช้ผู้เล่นในประเทศไทยเป็นหลัก ส่วนเจ้าการธนวัฒน์เนี่ยโอกาสก็คือบินไปสมทบในรอบที่2ซึ่งนิชิโนะเองจะพาทีมชาติไทยเนี่ยบินไปประเทศ UAE ในช่วงวันที่ 21 พฤษภาคม 21 ที่จะถึงนี้นะเพื่อไปเตรียมการแล้วก็ร่วมเกมอุ่นเครื่องกับทีมแถบโซนนั้น 2 แมตช์ในวันที่ 25 พฤษภาคมและก็ 29 พฤษภาคมซึ่งจะเป็นการลองทีมปรับสภาพอากาศสภาพร่างกายเวลาทุกอย่างนะให้พร้อมก่อนที่เราจะเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีก 3 แมตช์สุดท้าย 3 แมตช์สุดท้ายนี่ปกติแล้วไทยเราจะเล่นในบ้านเจอกับทางด้านของอินโดนีเซียแล้วก็ไปเยือน UAE รวมถึงกลับมาเล่นกับอินโดนีเซียในบ้านของเราอันนี้คือโปรแกรมที่เราจะได้เปรียบนะตามโปรแกรมเดิมแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่มันไม่สามารถเดินทางกันได้ตลอดทั่วโลกทำให้ฟีฟ่าเองเนี่ยก็ต้องจัดสนามปีกลางซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็เลือก UAE ไม่เลือกประเทศไทยทำให้ UAE ได้เปรียบเพราะว่าเราเนี่ย ก็ไม่ได้เปรียบทั้งที่จะได้เล่นในบ้าน2แมตช์กลับกลายจนจะต้องไปเล่นสนามปีกลาง แล้วก็มาUAE เองเนี่ยจากจะเสียเปรียบบ้างว่าต้องมีเยือนบ้างกลับเป็นต้องเล่นในบ้านทั้งนั้นทั้งหมด4นัดรวดทำให้ความได้เปรียบเนี่ยมันกลับไปอยู่ที่เจ้าบ้าน UAE อย่างเช่นสิ้นเชิงเลยทั้งสภาพอากาศสภาพสนามการเดินทางทุกอย่างรวมไปถึงตัวผู้เล่นและกรรมการด้วยนะอันนี้แอดมินถึงเป็นห่วงว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะผ่านรอบนี้ได้มากน้อยแค่ไหนมาดูที่ตารางคะแนน ทีมชาติไทยตอนนี้มี8คะแนนถามว่า3นัดสุดท้ายเนี่ย อย่างเจออินโดนีเซียแอดมินว่าผ่านได้เจอมาเลเซียผ่านได้6แต้มแน่นอน6แต้มแน่นอนส่วนการเจอกับ UAE ในแมตช์ที่2ซึ่งจะเป็นวันที่ 7อันนี้คือแมตช์สำคัญเลยทุกแมตช์เล่นเวลา 5:45 นะครับตามเวลาประเทศไทยเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดน่าจะเป็นทางไทยรัฐทีวีนะที่จะถ่ายทอดสดทีมชาติไทยตลอดเวลา ก็มีโอกาส2นัด6แต้มแอดคิดไว้แล้วไม่พลาดแต่แมตช์กับ UAE ถ้าเกิดได้1แต้มจะเป็น7 7บวก8นี่จะเป็น15 15นี่ต้องไปลุ้นให้เวียดนามเนี่ยได้ไม่เกิน4คะแนนนะ ได้ไม่เกิน3หรือ4คะแนนแค่นั้นซึ่งเวียดนามเองก็มีโอกาสอะแต่ว่าต้องเจอ UAE ด้วยอันนี้ต้องตัดกันเอง ทำให้ไทยเรายังพอมีลุ้นแต่ว่าเมื่อไทยชนะรวดได้3นัด9แต้มบวกเป็น17เนี่ยโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มสูงเพราะเวียดนามถ้าไม่ชนะรวดก็ไม่สามารถแซงไทยได้นะถ้าเวียดนามจะแซงไทยก็คือชนะรวดถ้าไทยได้9แต้มเต็มเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนครับแชมป์กลุ่มแน่นอนแอดดูจากคะแนนละ จะห่างจากเวียดนามถ้าเวียดนามชนะรวด ชนะรวดไม่ได้เพราะเวียดนาม ชนะรวดปุ๊บเวียดนามจะแซงเราที่20ถ้าเราชนะรวดเราจะมีเป็น17แต้มเราจะแพ้เวียดนามแต่เราต้องไปลุ้นให้เวียดนามไม่ชนะ UAE แล้วคะแนนมันจะใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันหรือเวียดนามอาจจะแซงเราที่1แต้มถ้าเวียดนามไม่แพ้ UAE นะแต่แอดคิดว่านี่แหละแมตช์สำคัญที่เราเป็นตัวแปรคือ UAE เราต้องชนะ UAE ให้ได้ก่อนชนะมาเลเซียชนะอินโดนีเซียก่อนแล้วค่อยลุ้นให้กับเวียดนามเนี่ยซึ่งจะเจอกับ UAE เนี่ย จะเป็นวันที่ วันสุดท้าย พร้อมเราเลยแข่งวันเดียวกันวันที่15แอดว่าวันนั้นนะจะเป็นวันสุดท้ายของการ ตัดสินแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่ม ขอเกริ่นนิดนึงก็คือว่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนี่ย แบ่งออกเป็นทั้งหมด8กลุ่มกลุ่มละ5ทีมโดยประมาณ5ทีมทั้งหมด40ทีมเอาแชมป์กลุ่ม8ทีมนะครับเข้าสู่รอบ12ทีมสุดท้ายนี่8ทีมแล้วนะส่วนรองแชมป์กลุ่มอีก4ทีมที่ดีที่สุดก็คือ8ทีมนี่แหละเอามาบวกลบคะแนนกันใครเยอะสุด4ทีมเข้ารอบตามอีก8ทีมไปซึ่งดูจากคะแนนแล้วทีมชาติไทยเราเป็นรองกลุ่มอื่นนะคือตอนนี้ที่แน่ๆแล้วที่แอดไปคำนวณคะแนนของอันดับ2ที่ดีที่สุดของกลุ่มอื่นเนี่ยคือจะมีอยู่ จะเหนือกว่าเราอยู่ประมาณ2สาย 2-3 สายที่จะเข้ารอบก่อนแน่นอนในอันดับที่2นะและที่เหลืออีกประมาณ5กลุ่มเนี่ย 5-6 กลุ่มต้องแย่งพื้นที่อันดับ2กันอีกประมาณ2ที่นั่งนะ2ที่นั่งเพื่อเข้าสู่รอบ2ทีมสุดท้ายนั่นหมายความว่าโอกาสที่ไทยจะจบอันดับ2และเป็นอันดับ2ที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะน้อยเพราะเราไปพลาดเสมอไป2เสมอ1แพ้1ทำให้แต้มมันหายไปเยอะนะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ส่วนถ้าจะให้ชัวร์เลยก็คือรุ้น เข้ารอบเป็นอันดับที่1ของสายด้วยการชนะรวดแล้วก็รุ้นให้เวียดนามเนี่ย ไปแพ้ให้กับ UAE นะ UAE ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้เพราะเวียดนามเองเนี่ยยังมีแมตช์ที่สำคัญคือเจอมาเลเซียนะเจอมาเลเซียแล้วก็เจออินโดนีเซียเหมือนกับเราแต่เวียดนามอินโดนีเซียน่าจะ ไม่รอดอะทั้งกับเราทั้งกับทางด้านเวียดนามแต่ตัวแปรคือการเจอกับ UAE เราต้องชนะเวียดนามต้องแพ้แล้วแต้มเราจะพลิกกลับมาเป็นแชมป์กลุ่มเหนือ UAE ด้วยเพราะเราชนะ UAE แต้มมันจะห่างไปนะไอ้มินเลยมองว่าณสภาพทีมตอนนี้ของอากิระนิชิโนะ แอดคิดว่ามีศักยภาพมากพอที่จะชนะได้ทั้ง3ทีมเพราะเจอ UAE เราชนะมาแล้วในบ้านของเราถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเล่นในบ้าน แต่ถามว่ายากไหมในการไปเยือน UAE ถ้าอย่างน้อยอย่าแพ้เสมอให้ได้อย่างน้อยเพราะว่ามันจะเป็นการ ตัดแต้มกันเองระหว่างเรากับ UAE ส่วนคนที่ได้ผลประโยชน์ทีมที่จะได้คือเวียดนามแต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ลุ้นที่เวียดนามแพ้ UAE เราก็จะมีลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับที่2หรือแชมป์กลุ่มได้ถ้าเวียดนามไปแพ้มาเลเซียนะอันนี้คือมันต้องลุ้นกันทุกทีมอ่ะไอ้มินจิกี้ก็รู้สึกมั่นใจว่า3นัดเนี่ยเราน่าจะมีอย่างน้อย7คะแนน7แต่ว่าขอ9ถ้า9คือลุ้นให้ UAE ไม่แพ้ ชนะเวียดนามไม่ได้เราก็จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก12ทีมสุดท้ายนะที่เคยทำมาได้แล้วในครั้งก่อนครั้งก่อนนะที่นักเตะรุ่นเก่าของเราทำไว้เนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องพลิกให้ได้พลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้เพราะเราไปพลาดเองในแบบไปเจอมาเลเซียแล้วก็เจอเวียดนามนะอันนี้เราทำแต้มหายไปอีกนะ นี่ก็คือโปรแกรมแล้วก็ตารางคะแนนทั้งหมดที่แอดมินจิกี้มาพูดให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอย่าลืมให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยนะครับในวันที่3มิถุนายน3มิถุนายนเนี่ยเราจะเล่นแมตช์แรกนะครับพบกับทางด้านของอินโดนีเซียเวลา 5:45 และแมตช์ที่2ครับเล่นวันที่7มิถุนายนพบกับทางด้านของ UAE เวลาเดิมปิดท้ายด้วยวันที่15มิถุนายนครับในการพบกับมาเลเซียนะอันนี้อาจจะเป็นแมตช์ที่ตัดสินชะตากลุ่มก็ได้เพราะว่าเวียดนามก็จะเจอกับ UAE วันสุดท้ายซึ่งโปรแกรมมันเหมาะมากทั้งสองทีมน่าจะเล่นพร้อมกันนะนี่ก็คือโปรแกรมและก็ตารางคะแนนรวมไปถึงสภาพ ทุกอย่างเกี่ยวกับทีมชาติไทยที่จะแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่2 3แมตช์สุดท้ายซึ่งเป็นจุดไคลแม็กซ์แล้ว แต่ข่าวที่ไม่ดีหน่อยก็คือเจชนาธิปของเรานะครับตอนนี้ได้รับบาดเจ็บคาดว่าจะใช้เวลารักษาตัวมัน3สัปดาห์ถ้าหายทันก็จะบินไปสมทบเพื่อนที่ UAE แอดมินก็ขอให้ชนาธิปหรือว่าเจ้าเจเราเนี่ยหายทันแล้วกันรวมไปถึงเจ้าอุ้มธีราทรที่เล่นกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ฟอร์มดีอยู่แล้วต่อเนื่องอันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับเจ้าอุ้มส่วนเจ้ากันต้องลุ้นว่า จะมาช่วงเวลาไหนแล้วจะปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมได้ไหมถ้าปรับได้ก็ใช้ เป็น23ผู้เล่นตัวจริง23ผู้เล่นที่จะเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก รอบสุดท้ายนี้เลยนะครับแอดมินก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราในการทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบที่2นี้ให้ผ่านให้ได้ไปสู่รอบ12ทีมแล้วเราจะมีสิทธิ์ลุ้นไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ นะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแอดมินด้วยนะครับวันนี้ตัวผมเองลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิป การมีโอกาสเข้ารอบของทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้ายนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ